ไปเดี๋ยวจะไปกับคุณแม่ ได้ยินไหมเนี่ยตาแป๋ว ไปจริงๆเนี่ยพูดจริงเนี่ยเพื่อนๆมีใครไปกับผมบ้าง น้องถ้าน้องอนุญาตให้ไปไปนะครับ <laughs> ไปรับนะครับผม ไหนใครไปกับผมบ้าง ไปรับตาแป๋วแต่ ตาแป๋วมาเดือน ธันวาเดือนธันวา เนาะให้น้องมาเวลาที่หลายๆคนสะดวกไปรับด้วยมาเวลาสักประมาณ ตอนช่วง บ่ายๆแล้วกันเนาะไม่รู้ ได้ตัวช่วงไหนก็ช่วงนี้ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ เพื่อนๆไปติดนิสัยนอนดึกมาจากไหนเนี่ยฮะ ทำไมไม่หัดนอนเร็วๆบ้างฮะ ผมต้องงงพวกคุณจริงๆเลยนะ มีเวลานอนไม่นอนมัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ดึกดื่นนี่มันก็ตี 2แล้วนะเพื่อนๆ พวกคุณนี่เป็นคนยังไงอะฮะ พวกคุณเป็นคนยังไง มีเวลานอนไม่นอนฮะ ตาโบหมดแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ นี่อุตส่าห์เปลี่ยนเวลาไลฟ์ไปแล้วนะ ลดไม่ได้น้ำหนักรอบนี้นะครับเพราะว่า ลดไม่ได้ก็ช่างมันรอบนี้ไม่เคยผิดคำพูดขนาดนี้เลยนะแต่ว่าประเด็นคือผมลืมไปวันพูดว่าเราลืมว่า วันที่15เนี้ย เราไลฟ์ของกินโอ้โห ของกิน เป็น10-20อย่างตอนเนี้ย เต็มบ้านคือต้องทดลองกินก่อนนะผมชอบไอ้นี่ตอนนี้ชอบสุดๆเลยไอ้ปลากรอบอะ แรกๆกินมันไอ้นี่นะแต่พอตอนหลังเฮ้ย เคี้ยวพริกเข้าไปอร่อยดี อะไรบ้างมีหลายอย่างเลยมีปลากรอบมีแซลมอนดองด้วยไม่รู้ว่าเขาจะมาในราคาถูกมากไหมโคเรียดองด้วยนะครับผมเผื่อใคร ว่างก็ดูกันใจเย็นตาแป๋ว ตาแป๋วทำอะไรอยู่ตาแป๋วทำอะไรอยู่ ตาแป๋วทำอะไรอยู่ตาแป๋วทำอะไรอยู่ <laughs> น่ารักน่ารักรักรักน้องๆน่ารักมากๆเลย อย่าลืมนะเพื่อนอย่าลืมนะแม่ไปรับตาแป๋วกับผมด้วยนะผมจะไปรับ เดี๋ยวขับรถไปรับเองเลยไปส่งเองเลย <laughs> ดีใจนะได้มาหาตาแป๋วอีกรอบนะกลัวมันกลัวน้อง หนีกันไปก่อนหมดกำลังใจหายไป <laughs> นี่ห้องน้ำนะครับ มีรถเด็กเล่นอยู่ในห้องน้ำ <laughs> หมี เล่าให้ฟัง หมีเป็นหมาที่เวลาหมีมันเจอของที่สกปรกมากๆนะครับสิ่งที่หมีจะทำเนี่ยหมีจะเอาตัวไปคุกเอาไปคุกแบบ ให้เข้าบ้านไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเหมือน งูตายแบบเน่าเลยนะมันจะเอาตัวเนี่ยไปคุกแบบคือเหมือนเอากลิ่นให้ติดตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าสาวของไอ้หมีมันรสนิยมยังไงนะ เหมือนแบบ กลิ่นงูตายเน่าๆเหม็นเลยให้เป็นกลิ่นติดตัว อันนี้อะไรอ่ะดูดิ นี่ก็คงขี้หมาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาจี๊ดสบู่เถื่อนให้มาอาบน้ำ ไม่ต้องมาใกล้เลยหมี TikTok นี่ห้ามหอมแก้มนะครับเดี๋ยวมันบินนะครับผม ดูสภาพหน้า <laughs> วันนี้อากาศร้อน ร้อนร้อนปนไม่ร้อนก็ไปตากแดด ไปบางขุนเทียนมานะครับวันนี้ไป บางขุนเทียน กินข้าว อร่อยอร่อย ไปไหนกันมาบ้างวันนี้ เขาเรียกว่าทรงหัวเห็ดนะครับผม ไม่เวลาพอผมยาวมันก็เป็นอย่างนี้พอผมยาวหน่อยมันก็ น่ะ แน่ดู บอกตาแป๋วไปนอนเลยตาแป๋วไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ตาแป๋วต้องไปโรงเรียนครับ ไม่เด็กแล้วนะ22แต่ว่าคือน่าจะเด็กๆสุดในกลุ่มที่เราคุยกันเป็นน้องๆพี่ๆกันก็คือน่ารักน่ารักมีเด็กๆหลายคนนั่นแหละ ตาแป๋วพรุ่งนี้ยังต้องไปเรียนอยู่ ปลาหมอเยอะมากเลยเนี่ยปลาหมอเพียบเลยเห็นเด็กๆมาตกปลากันอยู่ คุยสบายๆนะเพื่อนร้องเพลงไม่ได้นะครับผม ไป ทรงอะไรก็ไม่รู้ไอ้ทรงนี้มันเป็นทรงที่แบบ มันอยู่กึ่งๆยาวๆสั้นๆ ไป หล่อเลี้ยวคางดำโอ้วันนี้ก็ ไปมันเป็นไอ้ที่นั่งใช่ไหมก็ปลาหมอคางดำเพียบเลย คุยกันแบบมืดๆนะครับ สว่างสว่างเดี๋ยว หน้าไม่นี่ ไหนอะลีเอหมีอยู่ไหมเนี่ย เล่าอันนี้ดีกว่าประวัติ อันนี้ไม่มีอะไรนะพูดถึงเฉยๆไม้อันนี้นะครับได้ฟรีนะครับได้ฟรีคือ มันเป็นที่ล้างตอนนั้นมันเป็นที่แบบที่ล้างที่เนี่ยแหละมันเป็นที่แบบล้างต้นไม้เยอะมากต้นกฐินเยอะมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยมันมี เป็นเหมือนบ้านเก่าแล้วเขาก็ทิ้งไม้ไว้อันนี้ผมชอบมากเลยทิ้งไว้เนี่ยมันใหญ่มากนะครับ มันน่าจะเป็นรากไม้นะแบบชิ้นเดียวเลยนะเพื่อนๆ มันใหญ่มากผมชอบมากเลยเนี่ย สะอาดสวย